อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆชาวง่วงจัง Channel ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับเราอีกแล้วเช่นเคย วันนี้หลังจากเสร็จสิ้น ภารกิจไปส่งน้องไป ไต้หวันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสถานที่ที่เที่ยวใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิกัน นั่นก็คือสถานตากอากาศบางปูครับ ไปชมนก เวลา 11 นาฬิกา 5 โมงเช้าดูซิว่าจะร้อนขนาดไหน ไปติดตามชมกันครับ ทำไปทำมาถนนเส้นหลังสนามบินสุวรรณภูมิก็ สวยงามเหมือนกันนะครับ สองข้างทางเป็นทุ่งหญ้า ทุ่งนา มีก้อนเมฆสวยๆให้ชม ก็รู้สึกดีไปอีกแบบเหมือนกันครับ มีเครื่องบินให้ดู ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆครับขับมาสักครู่เรื่อยๆเหมือนฝนจะตกครับทีนี้ อ้าว จะเป็นยังไงครับทริปนี้ ดูครับซ้ายมือเราฝนมามืดตึ๊บเลย เมื่อกี้ยังสว่างๆอยู่เลย ไปกันต่อครับ เพื่อนๆครับฝนตกแล้วครับตอนนี้ จะได้ดูนกไหมครับเนี่ย ตั้งใจแล้วก็ไปให้ถึงก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป มาถึงกันแล้วครับเพื่อนๆสถานตากอากาศบางปู คนก็พอใช้ได้นะครับ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ เราจะได้เจอน้องนกแล้วหาที่จอดก่อนตอนนี้ โอ้สะพานสุขตา ของกินก็เยอะใช้ได้เลยครับ ว้าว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 เลยครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อน ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดู สถานตากอากาศบางปู ว่าจะเป็นเช่นไรไปกัน สะพานสุขตา ร้านอาหารศาลาสุขใจร้านกาแฟและเครื่องดื่มตรงไป
อืม ไม่เอารูปเหรอ
บรรยากาศดีครับ
เอารูปเหรอ
บรรยากาศดีอยู่ครับ
ว่าเอารูปไหม
วิ่งแซงเข้ากล้องเฉย สองข้างทางเป็นป่าชายเลนครับ บรรยากาศดีนะครับฝนเพิ่งน่าจะตกไป ต้นอะไรครับเนี่ย โอ้ บรรยากาศร่มรื่นมาก โอ้มีตัวอะไรอยู่บนต้นไม้ด้วย มองเห็นไหมครับ โอ้
เต็มเลยอ่ะอ้วน
เพื่อนๆเห็นปลาตีนไหมครับ โอ้
มันอยู่ในหลุมนะอ้วนเต็มเลย
มองเห็นกันไหมเอ่ยปลาตีน นู่นกระโดดกระโดดกระโดดลงน้ำปลาตีนครับปลาตีน
เต็มเลย
โอ้นี่ครับ น่าลงไปจับเล่นจัง นี่ปลาตีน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 ครับผม
อ้วนเต็มเลยอ่ะอ้วน อืมขึ้นมานั่นอีกเต็ม
ปลาตีนเพียบเลยครับ ตรงนี้มีทางให้ลงไปชมวิวข้างล่าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปชม วิวข้างล่างกันดู บรรยากาศดีนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ผู้คนก็เยอะใช้ได้ ดูครับ บรรยากาศ ว้าว ลมเย็นมากครับ หมวกถึงกับปลิวเจอนอนอีกแล้วนอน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  เห็นนอนไหมครับ นอนนอน บรรยากาศดีมากครับ น่านอน ดูครับ ดูดูดูโอ้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวจะพาเดิน ชมวิวกันครับ สุดลูกหูลูกตามาก อันนี้น่าสนใจมากครับเพื่อนๆ เขาปักไม้เป็นรูปหัวใจนะครับ โอ้ มองเห็นไหมครับเป็นรูปหัวใจ วิวก็สุดลูกหูลูกตาครับ มาถึงแล้วครับศาลาสุขใจ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไร ไม่เคยมาเหมือนกัน ลองดูซิว่าข้างในมีอะไร มีของกินกับห้องอาหารครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ ต้องเดินมาทางด้านซ้ายด้านขวาครับ จะเป็นห้องอาหาร โอ้ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ ด้านในครับ ร้าน ก็มีเยอะอยู่นะครับ มีหลายอย่างให้กิน ว้าว ว้าว บรรยากาศดีอีกแล้วครับ โอ้ด้านหลังสวยครับ สวยมาก สดชื่นครับ วิวสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศสุดยอดมาก ต้นไม้สุด ลูกหูลูกตา เดี๋ยวเราจะไปเดิน ชม ป่าชายเลนกันนะครับ มาทุกคน เดี๋ยวผมจะพาลงไปชม วิวป่าชายเลนข้างล่างกัน จะมีบันไดให้เดินข้ามไปอย่างนี้นะครับ ไปตามทาง เราก็เดินลงไปชมวิวกัน ลมเย็นนะครับ แดดร้อนแต่ลมเย็น เดินด้วยความระมัดระวัง เดี๋ยวลื่น บรรยากาศน่านอนมากครับ ลมเย็น สดชื่น เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปข้างล่างกันครับ โอ้ นี่ไงทางลง ไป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  ไปดูน้อง จะเจอน้องปลาตีนหรือเปล่า โอ้ปูครับดูครับ โอ้ ของจริงหรือของปลอมครับเนี่ย ไม่กล้าจับ ทำไมน้องนิ่งจังเลย ปูเพียบเลยครับ
ผู้บ่าวมา
มันไม่ขยับเลยครับ
นี่มาดูปูเร็ว เห็นปูไหม ปู
มันตายแล้ว
เอาเหรอ
มันตายแล้วอ่ะ
มันตายแล้วเหรอ
โอ้
เนี่ยปูปะตาย
จริงเหรอ
ไอ้ปูปะตายอ่ะมันมีสองตัว
ไหน
มีสองตัวน่ะ
มัน ตรงนี้ก็มีอีกเห็นไหม
มันตายแล้ว
มันตายแล้วเหรอจับได้ไหม
จับได้
เดี๋ยวตก
มันจับได้สามตัวเลย
จับได้จริงเหรอ
ตรงนี้จับได้
หนูจับไม่ได้หรอก
1 2 3จับดิ4จับ
ตายแล้วจริงด้วย
มันฉลาดปะใจอ่ะ
ไม่ตาย
<laughs> ปูมันตายแล้วเหรอ
ตายละ
ตายแล้วปูตายตายแล้วอันนี้ก็ตาย
อันนี้ตายไหม ตายหมดเลยเหรอ
สามตัว ตายหมดเลย มีปลาตีนด้วย นี่ปลาตีนอยู่ตรงนู้นที่ฉลาดใจแล้วก็มีปูด้วย
มองหา น้องอยู่นะครับ ปลาตีน ไม่มีใกล้ๆให้ดูเลย
เราจะมีไกลเป็น
ไม่เจอน้อนสักทีครับ น้อนไปไหนหมด นี่ตัวอะไรครับเนี่ย นี่ไงครับนี่ครับ แต่น้อนอยู่ไกลไปหน่อยนี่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  นี่น้อนน้อน น้อนน้อนครับน้อน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ดูครับ สุดทางแล้วครับ ไปครับทุกคนกลับกันดีกว่า เดินสำรวจจนทั่วแล้ว ลมพัดเย็นมาก น่าปลูกไปนอนมากครับ มีต้นไม้ ล้มขวางทาง รอดไป อ๊บ อ้อ
ไม่ตัวใหญ่จังเลยสวยจังเลย เหมือนมันอยากให้เราเห็นนะอ้วน
เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นปูสีน้ำเงินไหมครับเพื่อนๆตัวกระจิ๊ดเดียว
อ้วนเหมือนเขาอยากให้เราเห็นมาดูนี่
ปูเพียบเลยครับเพื่อนๆ ชนรั้วนะครับเพื่อนๆ
เหมือนเขาอยากให้เราเห็นแล้วเมื่อกี้เดินมายังเห็น
เห็นไหมครับปูสีน้ำเงิน สภาพเหมือนตุยนะครับแต่ไม่ตุย เพียบเลยนั่นๆๆวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปได้เรื่องพ่อ
บางปูครับบางปู อันนี้คือสัตว์ป่าที่มีอยู่ในอาศัยอยู่แถวนี้นะครับ มีอะไรบ้างปลากระจัง ปลาตีน ปูก้ามดาบ ปูแสม หอยแดง นกกาน้ำเล็ก นกนางนวลธรรมดา นี่ครับคือ รายชื่อของสัตว์ที่อยู่ในบริเวณนี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยพันไม้ในป่าชายเลนครับ ต้นจาก ตะบูน โกงกางต้นแสม ลำพูนี่ครับ ต้นโพทะเล โกงกางใบใหญ่ อ๋อ มาเพื่อนๆเราจะพาไปชม อะไรครับเนี่ยศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ72พรรษา มหาราชินี เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูครับว่าตรงนี้มันจะมีอะไรกัน อันนี้เป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไร อยู่ในนี้
โอ้ทางที่เรามาเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ นี่มันคือตัวอะไรครับเนี่ย โอ้ ลูกปลาอะไรครับเนี่ย ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้พอเรามาเขาน้องก็หนีหมดเลยครับ ดูเฉยๆครับไม่ได้มาจับ โอ้เต็มเลย ปลาอะไรเอ่ย ใครรู้ช่วยบอกที เต็มเลยครับ โอ้นู่นปูครับปูยังมีชีวิตอยู่ครับ ปู ยังมีชีวิตอยู่ครับ นี่ปูอันนี้มีชีวิตครับนั่นน้องขยับแล้วนั่น น้องขยับแล้ว โอ้ นี่อย่างกับในหนังในภาพยนตร์เลยครับ อุโมงค์ต้นไม้ โอ้ นี่ต้นขนุนหรือเปล่าครับเนี่ย ใบเหมือนต้นขนุนเลย
อืม
ไม่น่ามี
ไม่ใช่
ว้าว ว้าวมากครับ ยังกับเดินอยู่ในป่าในหนังนะครับเพื่อนๆ ว้าวว้าวว้าว เดินเลาะไปเลาะมาตามทางครับ เสียงนกร้อง อันนี้เดินด้วยความระมัดระวังครับ สะพานพัง
เราจะไม่รอดูนกหรอ
ออกมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ อากาศดีใช้ได้ ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าครับ จะเป็นลมแล้ว ร้านแรกที่กินครับแมลงทอด
นี่ใช่ไหมสองอันใช่ไหม
นี่ไงกินกับบังนี่ไง
เขาต้องทอดเองแน่
ของกินมีให้เลือกเพียบ นี่เจอแล้วที่เราอยากกินครับ Slurpee สถานีต่อไปปลาหมึกครับ
อันนี้ก็หมึก
ปลาหมึกทอดเกาหลี ใช้แป้งเกาหลีทอด
เอาอันนี้มา
31พอไหมลูก
กินไม่หมด
ปลาหมึกครับตัวใหญ่ๆเลย เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ภารกิจจบแล้ว เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กัน EP ต่อไป bye bye ทุกคน bye bye ทุกคน bye bye